สวัสดีค่ะ คุณหมอชื่อแพทย์หญิงประทับใจนิ่มบริบูรณ์พรนะคะ เป็นกุมารแพทย์หัวใจนะคะทำงานประจำที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เอคโคหัวใจคืออะไรก็คือเอคโคหัวใจเนี่ยก็คือเป็นการตรวจหัวใจโดยละเอียดนะคะ ด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงนะคะ ซึ่งคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงเนี่ยเป็นคลื่นเสียงที่มีความปลอดภัยสูงมากนะคะ สามารถที่จะทำการเอคโคหัวใจได้นะคะ ซึ่งการเอคโคหัวใจเนี่ยหลักการมันก็จะคล้ายๆกับการทำอัลตราซาวด์นะคะ ง่ายๆก็คือว่าถ้าท่านหรือว่าบุตรหลานเนี่ยต้องการมาเอคโคหัวใจก็แค่ มานะคะ แล้วก็มาทำคล้ายๆกับอัลตราซาวด์ก็จะสามารถทำให้สามารถเห็นภาพโดยละเอียดของหัวใจได้ค่ะ การตรวจเอคโคหัวใจนะคะ ก็คือการตรวจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็จะเป็นการตรวจเอคโคผ่านทางหน้าอกนะคะ เราเรียกว่า Transthoracic Echocardiography ซึ่งการตรวจเอคโคด้วยวิธีนี้เนี่ยเราก็จะวาง คล้ายๆกับ probe หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการ echo นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ probe คล้ายๆแบบนี้นะคะ เราก็จะไปวางที่ตรงตำแหน่งบริเวณหน้าอกของคนไข้นะคะ ซึ่งก็จะใช้เจลนะคะ โดยเป็นเครื่องมือในการที่ ทาไปบนหน้าอกคนไข้ก่อนที่จะทำ echo ลักษณะเจลก็จะเป็นเจลน้ำใสๆธรรมดานะคะ การตรวจแบบนี้เนี่ยก็จะคนไข้ก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บ หรือว่า รู้สึกว่ามีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็จะเป็นการตรวจที่ง่ายวิธีหนึ่ง วิธีที่สองนะคะ ก็จะเป็นการตรวจเอคโคผ่านทางการส่องกล้องนะคะ โดยการกลืนเข้าไปในหลอดอาหารนะคะ วิธีนี้เราก็จะเรียกว่า Transesophageal Echocardiography นะคะ โดยที่วิธีนี้เนี่ยก็จะให้คนไข้เนี่ยมีการกลืนกล้องลงไปนะคะ ก็จะ กลืนลงไปในตำแหน่งที่เราจะสามารถ echo เราเห็นการทำงานของหัวใจได้นะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่า Stress Echo หรือว่าเป็นการเพิ่มการทำงานของหัวใจแล้วก็ echo ดูการทำงานของหัวใจตอนที่หัวใจทำงานหนักขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีนี้มักจะใช้ในผู้ใหญ่ที่มีภาวะที่สงสัยเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ โดยส่วนใหญ่ในเด็กก็จะไม่ค่อยได้ใช้วิธีที่สามนี้เท่าไหร่นะคะ ค่ะประโยชน์ของการ echo หัวใจนะคะ การ echo หัวใจเนี่ยจะเป็นการตรวจหัวใจอย่างละเอียด โดยดูได้ถึงลักษณะที่สำคัญสองแบบนะคะ อันแรกก็คือเราจะดูสภาวะโดยรวมดูโครงสร้างนะคะของหัวใจ การ echo หัวใจเนี่ยจะสามารถให้เรามองเห็นหัวใจได้ถึงสี่ห้องนะคะ เห็นถึงผนังของหัวใจนะคะ เส้นเลือดหัวใจรวมถึงลิ้นหัวใจต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะน้องๆที่สงสัยว่ามีภาวะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าเช่นมีผนังหัวใจรั่วไหม มีลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วหรือหรือไม่นะคะ รวมถึงว่ามีเส้นเลือดที่ตีบ เส้นเลือดที่เกิน หรือว่าที่เส้นเลือดที่ผิดปกติหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะใช้ในการดูโครงสร้างของหัวใจนะคะ อย่างที่สองก็คือเราสามารถที่จะ echo แล้วดูสภาวะการทำงานของหัวใจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานขณะที่หัวใจบีบตัว หรือว่าตอนที่หัวใจคลายตัว ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ จากการทำ echo หัวใจค่ะ โดยทั่วไปแล้วคนไข้ที่มีอาการอะไรบ้างนะคะ ที่ต้องได้รับการตรวจ echo หัวใจนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือคนไข้ที่สงสัยภาวะหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ จะมีอาการเหนื่อยง่ายเลี้ยงไม่โต มีภาวะเขียวหรือว่า มีภาวะบวมเป็นต้น อันนี้ก็จะได้รับการส่งตัวมาหรือว่าคนไข้ได้รับการแนะนำมาให้ตรวจ echo หัวใจนะคะ อันที่สองก็คือคนไข้ที่ได้รับการตรวจแล้วได้ยินเสียงหัวใจที่ผิดปกตินะคะ หรือว่ามีภาวะพบว่าเอ็กซเรย์เนี่ยพบว่ามีหัวใจโต ก็จะได้รับการส่งมาตรวจหัวใจโดยละเอียดโดยการทำ echo นะคะ อันที่สามก็จะเป็นคนไข้ที่มีภาวะที่สงสัยหัวใจวายนะคะ มีภาวะ บวมหรือว่าที่ผิดปกติได้ การทำ echo ก็จะทำให้เราเห็นว่าหัวใจเนี่ยมีอะไรผิดปกติไหมนะคะ เช่นเราก็จะดูว่าลิ้นหัวใจมีการอักเสบหรือไม่ มีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือไม่ หรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจเนี่ยมีลักษณะการอักเสบหรือว่ามีน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจที่มากเกินไปหรือเปล่านะคะ ส่วนสภาวะที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการ echo ในคนไข้ที่ต้องได้รับการผ่าตัดใหญ่นะคะ ก็จะถูกส่งตัวมาเพื่อให้ตรวจสมรรถนะการทำงานของหัวใจนะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่ห้าก็จะเป็นคนไข้โรคมะเร็งบางชนิดที่ต้องได้รับยาเคมีบำบัดที่มีผลต่อการกดทำงานของหัวใจนะคะ พวกนี้ก็จะได้รับการส่งมานะคะ แล้วก็ตรวจ echo หัวใจเพื่อดูสมรรถนะการทำงานของหัวใจทั้งก่อนและหลังให้ยาเคมีบำบัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาสิริโกมารพัฒน์เวช พยาบาลปฏิบัติการ ประจำงานตรวจพิเศษทางหัวใจและหลอดเลือด ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการเตรียมตัวตรวจ การปฏิบัติตัวขณะตรวจ และหลังตรวจเอคโคหัวใจเสร็จค่ะ ซึ่งหลังจากแพทย์ได้ตรวจร่างกายผู้ป่วยเสร็จแล้ว และสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด แพทย์จะนัดตรวจวินิจฉัยโรค โดยการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง ขออนุญาตเรียกผู้รับบริการถือบัตรคิวหมายเลขที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอทราบชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของตัวผู้ป่วยค่ะ
ฉันเป็นแม่ของเด็กหญิงสมปองเอกวงศ์เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณหมอให้มานัดตรวจเอคโคหัวใจ หรือตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงนะคะ นัดของคุณแม่ได้อีก สาม เดือนนะคะ เป็นวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
วันที่มาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนการเตรียมตัวตรวจเอคโคหัวใจ หนึ่ง ผู้รับบริการไม่ต้องงดน้ำและงดอาหาร สอง สวมใส่เสื้อผ้าที่สามารถเปิดหน้าอกได้ หรือมีกระดุมผ่าหน้า สาม ตรวจสอบสิทธิ์การรักษา หรือขอใบส่งตัวมาด้วยก่อนถึงวันนัด กรณีชำระเงินเองมีค่าใช้จ่ายในการตรวจ สองพัน บาท ขั้นตอนการปฏิบัติตัวเมื่อถึงวันนัด หนึ่ง ให้ยื่นใบนัด รับบัตรคิวที่จุดคัดกรองด้านหน้า สอง ทำการตรวจสอบสิทธิ์ที่ห้องเวชระเบียนเบอร์ ยี่สิบสี่ ถึงเบอร์ ยี่สิบหก สาม นำเอกสารพร้อมใบนัดมายื่นจุดที่หนึ่ง หน้าห้องตรวจโรคเด็ก เพื่อชั่งน้ำหนักวัดความดัน สี่ ยื่นเอกสารรอซักประวัติ จุดที่สี่ หน้าห้องตรวจพิเศษทางหัวใจและหลอดเลือดเด็ก และรอเรียกคิวเข้าตรวจพบแพทย์ เปิดรับบัตรนัดตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ถึง สิบเอ็ดโมง ขั้นตอนการปฏิบัติตัวขณะตรวจและเมื่อตรวจเสร็จ หนึ่ง ขณะตรวจให้ผู้รับบริการนอนหงาย กรณีเป็นเด็กโตจะให้นอนตะแคงซ้าย เปิดเสื้อขึ้นบริเวณหน้าอก สอง แพทย์จะใช้หัวตรวจใส่เจล และตรวจบริเวณหน้าอกของผู้รับบริการ ขณะตรวจจะรู้สึกเย็นๆได้ สาม สามารถให้ผู้ปกครองหรือญาติเข้าไปในห้องตรวจได้เพียงหนึ่งคน เพื่อผู้รับบริการจะได้ไม่ตกใจกลัว ค่ะหลังจากที่แพทย์นะคะ ได้ตรวจเสร็จ แพทย์จะแจ้งผลการตรวจ หากพบว่ามีความผิดปกติ แพทย์จะพิจารณาให้การรักษาต่อไป และผู้ป่วยจะได้รับผลการตรวจภายในวันที่ตรวจ หรือส่งตามไปให้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ในภายหลังค่ะ